เขายังคงทำต่อเนื่องนะครับ เขายังคงทำต่อเนื่องนะครับ
ยัง
เอามาเป็นกล่องๆนะครับ
งานหลักไม่ได้เป็นพิธีกรนะครับ
เป็นบาริสต้า
เป็นบาริสต้าฮะ
นี่นั่ง
นี่
นั่งอยู่ตรงนี้มาครึ่งเดือนแล้วเนี่ย
<laughs> ยังไม่ได้แดก
เปลี่ยนชุดไปไม่รู้กี่ชุดแล้วกาแฟยังไม่เสร็จเลย
อ่ะพี่ว่างใช่ไหม
ครับ
รบกวนไปเอาน้ำให้หน่อยฮะ
ครับผมขอบคุณครับผมเท่าไหร่
เอาใส่มาเกือบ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 เต็มเลยนะฮะ
โอเค โอเค
เอาแก้วมาด้วยนะครับปิดยังไงพี่
ครับ
กดไม่อยู่
อ้าวเรียบร้อยอ่ะพี่ พี่ครับ ครับผม
ขอบคุณมากเลยครับผม
ครับผม
สุดยอดฮะ ไม่ได้แอบถุยอะไรลงไปเลยใช่ไหมครับ
ไม่มีไหมครับ ไม่ได้ถุยครับ แค่เยี่ยวครับ
<laughs> ก็ว่าน้ำเหลืองๆทำกันต่อ
เออ ผมจะกินกับเบเกอรี่ชิ้นนี้ครับ คุณพุทธครับ
Yeah นี่คือของใครนะฮะผู้กำกับ
เค้กมะตูมของคุณโอครับ
พี่โอผู้กำกับ
ภูมิกับครับ
ผู้ซึ่งถ้าเกิดว่าอยากจะสั่งมากินไม่ได้นะครับ เพราะว่า
คุณโทรไปแล้วเขาบอกว่าไงครับ
เออเขาบอกว่าพี่ไม่ทำแล้วค่ะ พี่ออกกอง พี่ไม่ว่าง อยากกินไอ้นี่ไงขนมปังไอ้สั่งไอ้
เฮ้ย อร่อย
ใบเตย
ใบเตยสังขยาอร่อย
สังขยาโคตรอร่อยโคตรอร่อยเลยวันนั้น
โคตรอร่อย เพราะเขาไปซื้อไปซื้อของไอ้เจ้าที่อยู่ตรงประตูน้ำมาไงเจ้าอร่อย
พี่ อ้าวพี่ ใช่
อ่ะคือคือมาแปะอ่ะ
ซื้อมาแปะ
อ๋อเขาทำอันนี้เขาทำติ๊กเกอร์
ลองชิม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 ชิมเลย ระหว่างรอกินกาแฟของพุทธนี่วุ้นมะตูม
เฮ้ยโอ้นี่มันมี
นี่มะตูม
มาตูม ผมไม่มีช้อนนะคุณลิง
อ้าว
เออผมสามารถเอาเนื้อไปด้วยได้ไหม
เดี๋ยวเอาช้อน ได้ดี
อันนี้มันอันนี้คือเขาเรียกมะตูม
มะตูมเชื่อมลองชิมดิ
นี่นะ นี่เป็นการกินเค้กมะตูมครั้งแรกในชีวิต
ในชีวิตเหรอ
อืม
คือเขาดังเรื่องขนมปังอยู่แล้ว
อืมอืม
คืออะไรหืมฮือคืออะไรคืออะไรนักชิม
อืมหอม
มันมีอยู่ในในเนื้อด้วยเห็นป่ะ
แล้วเนี่ยแล้วเนี่ยเนี่ยแล้วไอเนี่ย
มันมีในเนื้อด้วย
อันเนี้ยเข้ามากเลย
อืม
มันเป็นแบบมะตูมเชื่อมอ่ะแล้วหอมมากเจ๋งว่ะ
อืม เขาไม่ค่อยทำอันนี้พอทำเสร็จแล้วมันก็ไม่ทำอีกเลยเว้ย
อ๋อ
ผมชิมครับนี่
ในเนื้อจะมีฝังอยู่หมดเลยนะ
หืม ใช่
จะมีมะตูมเชื่อมฝังอยู่
อาจารย์โออร่อยมากใช่ป่ะโจ๊ก
อืมอร่อยมากครับ
อร่อย
อาจารย์พี่โอครับ อยากกินขนมปังสังขยาครับทำให้น้องกินหน่อยนะ เปิดเตาหน่อยนะครับครับผม วันนั้นจะสั่งมาเลี้ยงที่กองละครครับ แล้วก็ add ไลน์ไปครับ ไม่ได้บอกว่าเป็นน้องพุทธครับว่าเราบอกว่าพี่ไม่ทำแล้วครับ พี่งานยุ่งครับ fail เลยครับ
เห็นไหมคุณนี่มันหยิ่งคุณภูมิกับนี่ขนาดพระเอกเขาขอให้คุณทำคุณยังไม่ทำเลยคุณภูมิกับรีบติดต่อพวกเราด่วน เป็นไงครับ กินแล้วเป็นไงครับ
ตอบเป็นเพลงได้ไหม
ได้ครับ
ชูไม่ดูว่า มาไม่แดก
มา
หยอก คือเขาเปิดร้านได้เลย
เปิดร้านได้เลย อร่อยเลยใช่ไหม
ถ้าเมียให้เปิด
เมียให้เปิดไหมฮะ
มีบอกเปิดเพื่อ
แล้วเราก็เลยยอมแพ้
ครับ
เอ้ยกูมีที่ถ้ามึงจะเปิด
ชง ชงให้ชงให้เพื่อนๆกินที่
เฮ้ยแอบทำ กูจะทำ คาเฟ่อะที่ระยอง คุณกูปะล่ะ
ให้ให้ผมขับรถไปชง
เออ อร่อย อร่อย อร่อยเฮ้ย
อ๋อนี่เขา
วันนั้นวันนั้นเรากินอร่อยรสมือดี เลือกกาแฟดี
มือดิฟมันเนี่ย
เออ
ชื่อ ดิบกาแฟ
ฮะ ฮะ
ดิบกาแฟ
ดิบรส อ่า จบ
นัดกันก่อนไหม
อ้าวเนี่ย
พอละ พอละ ไปละ